สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนหรือว่ามาแนะนำนะกันนะฮะในส่วนตัววิธีการดาวน์โหลดในส่วนของตัวแอปพื้นฐานนะฮะบนเครื่องสมาร์ทโฟน HUAWEI นะครับรุ่นที่ผมมาแนะนำเพื่อนสมาชิกการรุ่นนี้ก็คือเจ้าตัว HUAWEI Nova Y เจ็ดสิบ นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในส่วนของตัวการรีวิวเนี่ยมีรีวิวเยอะแยะมากมายนะครับไปดูได้เลยนะฮะหรือว่าเอาสรุปง่ายๆสั้นๆเดี๋ยวผมพูดให้ฟังครับตัวนี้จุดเด่นเขาก็คือว่าให้แบตเตอรี่มามีความจุเยอะนะครับ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับถ้าเทียบกับสมาร์ทโฟนทั่วไปอาจจะมี ห้าพันห้าร้อย ห้าพัน สี่พันห้าร้อย อะไรก็แล้วแต่ตัวนี้ถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับแล้วก็ชาร์จเร็ว ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับรวมถึงในส่วนของตัวนี้ให้จอมาใหญ่ หกจุดเจ็ดห้า นิ้วแล้วก็กล้อง สี่สิบแปด ล้าน เอ ไอ นะครับสามตัวนะฮะก็ถือว่าให้มาสเปคที่ดีในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับคราวนี้หลายคนก็จะกังวลใจว่าเอ๊ะโอเคสเปคได้แหละอะไรได้แหละแล้วเรื่องการดาวน์โหลดแอปหรือว่าแอปพื้นฐานต่างๆเนี่ยมันใช้งานได้ไหมอะไรยังไงแล้วรวมถึงตัว ไลน์เนี่ยที่หลายคนเคยใช้งานรุ่นก่อนหน้านี้มามันมีปัญหาหรือเปล่าบอกเลยว่าตัวนี้แก้ปัญหาได้ดีพอสมควรเลยนะครับคราวนี้ผมมาไล่ให้ฟังทีละอย่างก่อนเลยนะครับอย่างแรกเลยนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะถ้าเป็นเครื่อง HUAWEI รุ่นใหม่ๆที่ไม่มี Play Store เราจะใช้ในส่วนตัว AppGallery ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดาวน์โหลดเกมแทนในส่วนของตัว Play Store นั่นเองนะครับซึ่งในส่วนของตัว AppGallery เนี่ยก็มีแอปมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะพัฒนาได้เร็วเลยนะครับคราวนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยผมจะสอนวิธีการติดตั้ง ไลน์ ก่อนเลยนะครับเพราะว่า ไลน์ เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันสามัญพื้นฐานเลยนะครับก่อนที่เราจะติดตั้ง ไลน์ นะครับผมแนะนำให้ไปที่การตั้งค่าตัวเครื่องแล้วก็ไปที่อัปเดตระบบนะครับให้เราทำการ อัปเดตตัวเครื่องก่อนนะครับตอนนี้ตัวเครื่องเขามีการปล่อยซอฟต์แวร์มาเป็นเวอร์ชันหนึ่งสี่หก นะในอนาคตอาจจะเป็น หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด อะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันหนึ่งสี่หก ขึ้นไปนะครับเขาก็หนึ่งสี่หก ดูตรงไหนดูเลข build number สามตัวท้ายนะครับ สิบสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งสี่หก เลขตัวนี้นะครับเขาจะปรับปรุงแก้ไขมานะครับให้ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน Lighthouse ให้ ไลน์ การแจ้งเตือนได้ดีนั่นเองนะครับบอกเลยว่าแจ้งเตือนได้ดีมากๆนะครับหลังจากที่เราอัปเดตตัวเครื่องเป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งสี่หก ขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อมานะฮะให้เราเข้า AppGallery เลยนะครับแล้วก็ให้เราพิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชันว่า Lighthouse นะครับพิมพ์ไปเลยฮะ L I G H T นะครับ Lighthouse นะครับแตะเข้าไปนะฮะสัญลักษณ์ของเขาเป็นเหมือนประภาคารนะครับให้เราทำการกดติดตั้งเลยนะครับ พอกดติดตั้งเสร็จปุ๊บเขาจะบอกว่าจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันต่อไปนี้เพื่อเรียกใช้ Lighthouse นะครับมันคือ Lighthouse อี เอ็กซ์ มันจะติดตั้งตัวสีเขียวตัวนี้ไปด้วยแล้วกดติดตั้งเลยนะครับเขาจะโหลดสองตัวเลยนะฮะ เมื่อเราติดตั้งเสร็จนะครับให้เรากดเปิดจากตรงนี้เลยนะครับเพราะแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมันจะไปซ่อนอยู่ในการตั้งค่าแอปพลิเคชันจะไม่โชว์บนหน้าจอนะครับเราต้องเปิดตั้งค่าหนึ่งครั้งด้วยนะครับโดยการตั้งค่าเนี่ยเขาเรียกว่าไปเปิดอนุญาตตลอดเวลานั่นเองนะครับคลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับเพื่อนๆสมาชิกดูแล้วนะฮะอะไรที่รู้อยู่แล้วข้ามไปได้เลยนะครับถัดไปนะครับในส่วนของตัวกดเปิดได้เลยนะครับ พอกดเปิดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะ ให้เรากดในส่วนของตัวอนุญาตตลอดเวลานะครับ เรากดเพียงครั้งเดียวนะ อนุญาตตลอดเวลานะครับ กดเปิดจากหน้าในส่วนของตัว AppGallery เลยตรงนี้เลย เพราะว่าถ้าเป็นหน้าจอเนี่ยเราจะไม่เจอแอปพลิเคชัน Lighthouse นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ดาวน์โหลด ไลน์ ติดตั้งได้ตามปกติทั่วไปเลยนะฮะ พิมพ์ ไลน์ ได้เลยนะ ไลน์ ตัวนี้นะครับมันยังไม่มีในส่วนของตัวเวอร์ชันที่ลง AppGallery แต่ว่าเขานำลิงก์ที่อยู่หน้าเว็บไซต์ของ ไลน์ มาใส่ให้นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน โดยเวอร์ชันนี้นะครับสามารถที่จะรับการแจ้งเตือนได้ดีมากๆนะครับ รวมถึงแชร์ location เปิด location ที่เพื่อนแชร์มาได้นะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะสำรองข้อมูลแชทจากเครื่องเก่ามายังเครื่องใหม่ได้นั่นเองนะฮะอ่าโอเคนะครับ เรากดรับเลยนะครับ พอกดรับรอสักครู่หนึ่งเขาจะเด้งดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ เรากดดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะเมื่อเขาดาวน์โหลดเสร็จก็จะเด้งให้ติดตั้งนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชัน ไลน์ ลงไปนะครับ แล้วก็ set up ตามปกติทั่วไปเลยนะครับ ไลน์ ก็จะรับการแจ้งเตือนได้ดีแล้วนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวสามารถที่จะรับและแชร์ location ได้นั่นเองนะฮะ นี่ฮะพอเขาทำการดาวน์โหลดเสร็จก็เด้งให้ติดตั้งเลยนะครับ คราวนี้นะครับบางคนถามว่าติดตั้งรูปแบบ เอ พี เค มันมีความเสี่ยงนะครับ ตัวระบบซอฟต์แวร์ของเขาจะมีตรวจสอบไฟล์ว่ามีความเสี่ยงหรือไม่ให้อีกชั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าไม่พบภัยคุกคามนะครับ ไม่พบภัยคุกคามก็ติดตั้งได้เลยนะครับ อย่าลืมนะฮะในส่วนของตัว ไลน์ สำคัญนะครับ ก็คือเช็คซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันหนึ่งสี่หก นะครับ ติดตั้ง Lighthouse แล้วกดอนุญาตตลอดเวลา แล้วก็โหลด ไลน์ นะครับ ไลน์ จริงๆแล้วบางคนบอกว่าถ้าใช้เครื่องเนี่ยโหลดจากในส่วนของตัวช่องทางดาวน์โหลด เอ พี เค อื่นได้ไหมมันมีช่องทางดาวน์โหลดเยอะแยะมากมายเลย ได้เช่นกันนะครับ ไม่ติดนะฮะ แต่ว่าถ้า AppGallery ก็สะดวกหน่อยนะครับ เราไม่ต้องไปหาช่องทางดาวน์โหลดเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ผมใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ เข้าสู่ระบบเลยนะฮะ กดอนุญาตนะครับ หลังจากนั้นเสร็จก็ทำการ ลิงก์กับเบอร์โทรให้เรียบร้อยนะครับ ผมมีบัญชีอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวลงชื่อเลยนะครับ โอเคนะครับ พอถึงหน้าในส่วนตัวเลขคืนประวัติแชทตัวนี้นะครับ เรากดภายหลังไปเลยนะครับ เพราะว่ามันสำรองประวัติแชทไม่ได้ ส่วนการเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติหรืออนุญาตให้ ใช้ผู้อื่นเพิ่มเพื่อนได้นะครับ เราจะติ๊กก็ไม่ติ๊กก็ได้นะครับ ตามที่เราตั้งค่าเลยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ในส่วนของตัวการ set up ตั้งค่านะครับ ในส่วนของตัว ไลน์ ก็เสร็จแล้วนะครับ อาจจะไปตั้งค่าดูการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชัน ไลน์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันเปิดการแจ้งเตือนแล้วหรือยังนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ไปที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่า หลังจากนั้นก็ไปที่ในส่วนตัวการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนตัวการแจ้งเตือนตรงนี้เปิดหรือปิดไว้ไหมนะครับ ถ้าปิดไว้ก็เปิดนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูที่การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ ว่าการโทรเนี่ยเราปรับเป็นสูงสุดหรือยังครับ ค่าพื้นฐานมันก็จะเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ มันก็เปิดให้เราหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรครับ อาจจะไปตั้งค่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในกรณีที่เราปิดหน้าจอแล้วมีคนไลน์มานะครับ มีเสียงแต่จอไม่ติดนะครับ ก็ไปที่ในส่วนของตัวการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ หาคำว่าการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ไปที่การแจ้งเตือนเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ดูตรงคำว่าการปลุกหน้าจอนะครับ ให้เราเปิดการปลุกหน้าจอไว้นะครับ ค่าพื้นฐานเขาจะไม่ได้ปลุกไว้นะครับ และคราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแชร์ location ให้ดูนะครับ เวอร์ชันนี้สามารถแชร์ location ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดแชร์ location แล้วแชร์ไม่ได้นะครับ ตำแหน่งไม่ปรับนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะฮะ หรือว่าครั้งแรกเนี่ย ให้เราไปเนี่ยฮะ อ่ามันไม่ปรับตำแหน่งให้อ่ามันปรับให้แล้วนะครับ ถ้าเครื่องใครไม่ปรับตำแหน่งให้นะครับอ่าตอนนี้เป็นสุพรรณบุรีเห็นไหมไม่ปรับตำแหน่งบ้านผมอยู่กาญจนบุรี วิธีการนะครับให้เราออกจากแอป ไลน์ มานะครับ ปิดไปก่อนนะเคลียร์แอปไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นไปที่แอปพลิเคชันตัว Petal Map เป็นแอปแผนที่นำทางของ HUAWEI นะครับ ไปเขาเรียกปรับตำแหน่งก่อนนะครับ ครั้งแรกครั้งเดียวนะ ให้เราไปกดอนุญาตนะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งก่อน ครั้งแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเขาจะให้เราอนุญาตกดอนุญาตอนุญาตไปนะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งเห็นไหมฮะ ตัวนี้ปรับตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกาญจนบุรีแล้ว คราวนี้เราไปที่ไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะปรับตำแหน่งให้เรานั่นเองนะครับ ก็จะสามารถแชร์ location ได้ตามปกติแล้วนะครับ ครั้งเดียวนะครับ ครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งต่อไปไม่ต้องแล้วนะครับ มันจะ calibrate ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ เราดูนะ เห็นไหมครับปรับแล้วจากเมื่อกี้สุพรรณบุรีเห็นไหมครับ เป็นจังหวัดกาญจนบุรีประเทศไทยแล้วนะครับโอเคนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวเรากดแชร์ไปเลยปุ๊บ นี่ฮะ แชร์ได้ตามปกติทั่วไป คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองส่งไลน์มานะครับ ว่ามันแจ้งเตือนหรือไม่นะครับ ผมส่งไลน์จากอีกเครื่องหนึ่งมานะครับ อันนี้เป็นเครื่อง test ของผมนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตหาไลน์สักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ผมจะสติกเกอร์มานะครับ ส่งนะฮะ นี่ครับมาตามปกติทั่วไปเลยนะครับ การแจ้งเตือนเสียงแจ้งเตือนมาตามปกติเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วเรื่องไลน์นะครับอ่ะโอเคนะฮะแอปแรกผ่านไปแล้วนะครับไลน์จริงๆผมทำวิธีการดาวน์โหลดติดตั้งแยกไปแล้วนะครับ คราวนี้มันมีหลายแอปผมก็เลยจะพูดเร็วนิดนึงครับแอปต่อมานะฮะบางคนสังเกตไว้ว่าเมื่อเราเข้าไปที่ตัวคีย์บอร์ดHUAWEIนะครับแตะไปปุ๊บมันจะมีตัวเดาคำเห็นไหมผมพิมพ์พิมพ์พิมพ์มันจะมีเดาคำด้านบนนะครับคีย์บอร์ดHUAWEIตัวนี้นะฮะที่มันใส่มาให้จะไม่สามารถปิดเดาคำได้ รวมถึงในส่วนตัวคำสั่งเสียงเนี่ยมันจะยังไม่สามารถใช้งานได้หรือว่าการพูดด้วยเสียงนะครับมันจะให้เราไปโหลดในส่วนตัว Voice Search ของ Google มานะครับมันทำได้ไหมทำได้แต่ยุ่งยากเสียเวลาเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับวิธีการนะฮะให้เราเข้าที่ AppGallery เนี่ยแหละฮะให้เราพิมพ์ Gboard เลย Gboard เป็นตัวคีย์บอร์ดของ Google ตัวหนึ่งที่นิยมใช้กันมากๆนะครับผมก็ใช้สมาร์ทโฟน Android มาก็ใช้แต่คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับนี่ฮะตัวนี้เรากดติดตั้งได้เลยนะครับ ติดตั้ง รอสักครู่หนึ่งนะครับให้เขาดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งได้เลย โดยตัวนี้นะครับก็ไม่มีเดาคำเหมือนกับคีย์บอร์ดที่ติดมากับเครื่องHUAWEIรวมถึงในส่วนของตัวสามารถใช้คำสั่งเสียงหรือว่าพิมพ์ด้วยเสียงได้ยกตัวอย่างเช่นผมกำลังขับรถอยู่มีคนไลน์มานะครับผมพิมพ์ไม่สะดวกผมก็สามารถกดในเรื่องของตัวรูปไมโครโฟนแล้วก็พูดกลับไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะสะดวกกว่านั่นเองครับดังนั้นแนะนำว่าถ้าเราไม่ถนัดก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ได้นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยคีย์บอร์ดตัวเครื่องโอเคถนัดกว่าเดาคำขึ้นมาไม่เป็นไรปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้นะครับแต่อันนี้สำหรับบางคนที่อยากได้ในส่วนของตัวคำสั่งเสียงหรือว่าพิมพ์ด้วยเสียงด้วยนะครับแนะนำก็ใช้ตัวนี้นะครับกดติดตั้งได้เลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็กดเปิดนะครับอันนี้กดเปิดข้างนอกก็ได้นะครับกดเปิดใช้งานการตั้งค่านะครับ ไปเปิดเป็นตัว การทำงานของเขาหลังจากนั้นเลือกเป็นคีย์บอร์ดพื้นฐานหรือว่าค่า default Gboard นะฮะจบแล้วนะครับกดเสร็จสิ้น นี่ฮะเรียบร้อยแล้วนะครับใครจะตั้งค่าอื่นๆก็ไปตั้งค่าได้เลยนี่ฮะคีย์บอร์ดก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับอ่าคราวนี้ก็ใช้งานได้แล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบคำสั่งเสียงให้ดูเลยละกันนะครับ แอปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำก็คือเป็นแอปแผนที่นำทางถึงHUAWEIจะมีตัว Petal Map แล้วแต่บางทีเสียงนำทางรวมรวมถึงในส่วนตัวแผนที่อาจจะยังไม่แม่นยำเท่ากับของ Google Map Google Map ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ด้วยเสียงลงไปนะครับ กดอนุญาตก่อนนะฮะ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ Google Map นี่ฮะเห็นไหมเขาพิมพ์ให้เราแล้วนะครับเราก็สามารถกดติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะมีผลลัพธ์ด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นผลลัพธ์จากในส่วนของตัว AppGallery นะครับแล้วก็จะมีผลลัพธ์จาก Petal Search Petal Search ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Search Engine ที่HUAWEIก็จะไปช่วยหาในส่วนของตัวข้อมูลแอปพลิเคชันต่างๆนะครับที่มันอยู่ในเว็บไซต์ดาวน์โหลด เอ พี เค มาให้นะครับแล้วก็ตรวจสอบเรื่องความเสี่ยงมาให้ระดับหนึ่งด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าโหลดจากเนี้ยที่เป็น เอ พี เค มั่นใจได้เลยนะครับ นี่รอสักครู่หนึ่งนะฮะเขากำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ หลังจาก Google Map เสร็จเดี๋ยวผมจะแนะนำในส่วนของตัวแอปถัดไปนะครับอีกแอปหนึ่งก็ที่คนถามหาเยอะๆเลยนะครับนั่นก็คือในส่วนตัว YouTube นะครับบางคนมือใหม่อาจจะยังไม่รู้เดี๋ยวผมสอนต่อไปจากแอปนี้เลยนะครับนี่ฮะกดติดตั้งได้เลย แต่ว่าในส่วนตัว Google Map นะครับบนเครื่องHUAWEIจะไม่สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานได้นะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะไม่สามารถเก็บไทม์ลงไทม์ไลน์ได้ไม่สามารถปักหมุดได้แต่ว่าสามารถที่จะใช้งานนำทางได้ตามปกติทั่วไปเลยนะครับครั้งแรกนะครับให้เรากดเปิดมาเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับเมื่อเขาให้กดลงชื่อเราจะลงชื่อไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะไม่มี service Google ด้านในดังนั้นนะครับให้เรากดข้ามไปเลย นะฮะพอกดข้ามไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรากดปรับตำแหน่งครั้งหนึ่งนะฮะกดอนุญาตมันขึ้นมานะครับจะติดตั้งไม่สนใจก็ได้นะครับมีค่าเท่ากันนะฮะหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยฮะถ้ายังไม่ปรับนะครับตัวนี้แนะนำว่าให้เราไปที่ในส่วนตรงนี้ครับเห็นไหมครับผมกดตัว จี พี เอส มันไม่ปรับตำแหน่งให้ให้เราไปตั้งค่าตัวเครื่องนิดนึงนะฮะไปที่การตั้งค่านะครับแล้วก็ไปที่แอป หลังจากนั้น แตะเข้าไปที่แอปอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เราเลื่อนหาแอปพลิเคชันตัวแผนที่หรือว่า Google Map นะครับหรือว่าเรามีแอปเยอะๆเราพิมพ์ค้นหาก็ได้สะดวกกว่านะครับแตะเข้าไปดูที่การอนุญาตนะครับตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมไปกดอนุญาตให้หมดเลยนะครับแนะนำว่าการอนุญาตตัวนี้ครับถ้ามีตลอดเวลากดตลอดเวลาเลยนะเพราะว่าเราจะไม่ต้องอนุญาตบ่อยๆนะครับนี่ฮะกดอนุญาตให้หมดทุกอย่างเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเวลามาเรียกใช้งานคำสั่งต่างๆมันก็ต้องมาเปิดอยู่ดีนะครับอ่ะโอเคนะครับพอเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ Google Map ปุ๊บปรับตำแหน่ง นี่เขาให้เรา calibrate นี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมฮะเป็นตัวเมืองกาญจน์เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเช่นผมจะนำทางไปตรงตรงนี้ตรงนี้ที่อ่ะตรงนี้ ใช้ได้ไหมนะครับ นี่ฮะเส้นทางนำทาง นี่ครับนำทางได้ตามปกติทั่วไปเลยนะครับ อันนี้คือแอปถัดมานะครับ ก็คือในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Google Map นะครับ นอกจาก ไลน์ นะครับ นอกจาก Gboard นอกจาก Google Map แล้วต่อมาเลยนะครับ แอปพลิเคชันยอดนิยมพื้นฐานเลยของ Google ที่คนใช้กันนะก็คือ YouTube YouTube ใช้งานได้ไหมนะครับ YouTube ก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ YouTube สีแดงตามปกติทั่วไปบนเครื่อง Android อื่นๆ ที่ไม่ใช่ HUAWEI นะครับ ตัวนี้นะครับให้เราเข้า AppGallery อีกเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับว่า AppGallery โหลดได้ทุกอย่างหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราแตะที่ช่องค้นหานะครับ แล้วเราพิมพ์ว่า วาย ที ตัว Y กับตัว T เนี่ยฮะ วาย ที สอง สองอันนี้เลยนะฮะ เราจะเจอตัวสีดำๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัว วาย ที สีดำเรากดติดตั้งเลย รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะข้อดีของเขาจะไม่มีโฆษณาลงชื่อเข้าใช้งานได้ เราไปกดติดตามช่องได้ ไปกดคอมเมนต์ กด Subscribe หรือกดถูกใจได้ตามปกติทั่วไปเลย มีทั้ง YouTube แล้วก็ YouTube Music ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะใช้งานในรูปแบบของตัวที่เป็น Google นะครับเนี่ยฮะเขาก็ทำ Quick App มาให้ สอง อันบนนะครับที่เป็นสีแดงๆ ตัวนี้ Quick App Quick App คืออะไร Quick App ก็คือการดึงรูปแบบหน้าเว็บไซต์มาให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับบางทีว่าเว็บไซต์เนี่ยสัดส่วนมันไม่ได้นะในส่วนของตัว HUAWEI ที่มาทำรูปแบบ Quick App หรือว่าแอปที่ใช้งานง่ายๆเนี่ยมันก็จะปรับสัดส่วนให้ดูใช้งานง่ายขึ้นด้วยนะครับจะใช้ผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าตรงนี้จะดีกว่าไม่มีโฆษณาไม่ต้องซื้อพรีเมียมด้วยนะครับปุ๊บนะพอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับเรากดเปิดแอปตัว นี้เลยสีดำเลยที่โหลดมาเลย วาย ที เลยนะครับหลังจากนั้นเขาจะให้เราอนุญาตให้ติดตั้งแอปเรากดเปิดหนึ่งครั้งนะครับหลังจากนั้น back กลับมาย้อนกลับมานะฮะ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งเขาจะเด้งให้ติดตั้งอยู่สามครั้งครั้งแรกคือตัว MicroG นะครับ แวน MicroG ตัวนี้ทำหน้าที่ให้เราสามารถลงชื่อเข้าใช้งานบัญชี Google ได้นะครับต่อมาเขาก็จะตั้งในส่วนตัว YouTube Music แล้วก็ YouTube Van ถ้าใครบอกว่าเอ๊ะ YouTube Music เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับใช้แต่ตัวที่เป็นจุกเราก็ไม่ต้องติดตั้งก็ได้นะครับอ่ะนี่คือ YouTube Van คือคลิปวิดีโอนะ นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ YouTube Music ถ้าที่บอกไปแล้วว่าใครบอกว่าไม่ได้ฟังเพลงไม่ได้ใช้ตัว YouTube Music แนะนำว่าเราก็ไม่ต้องติดตั้งได้เมื่อเขาเด้งมาให้เราติดตั้งนั่นเองนะฮะ เห็นไหมฮะ YouTube Music ถ้าเราไม่เอาเราก็กดยกเลิกไปเลยแค่นี้เองนะครับหลังจากนั้นเสร็จกดออกมาได้เลยนะครับแล้วมันก็จะมีแอปพลิเคชันอยู่หน้าจอนะฮะสองตัวนี้นะครับเราไม่ได้ใช้อะไรแล้วนะครับแนะนำว่าถ้ามันเกะกะแล้วก็ลากไปโฟลเดอร์เครื่องมือก็ได้ในลากไปโฟลเดอร์เครื่องมือซ่อนไปก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีมันเกะกะเราจะงงนะแล้วเราถ้าเราลบไปอย่างเช่นตัว YouTube ที่เป็นตัว MicroG เนี่ยแวน MicroG ถ้าเราลบไปเนี่ยตัวบัญชีเราก็จะเด้งด้วยนะครับถ้าเราจะลงชื่อทำยังไงนะครับกดเปิดเข้าไปตามปกติเลยตัวแอปพลิเคชันจะเป็นสีดำไม่เหมือนกับ YouTube ที่เป็นธรรมดานะแต่ว่าข้างในเหมือนกันเลยนะครับเด้งขึ้นมากด enable ให้หมดเลยนะฮะแล้วกดโค้ดไปนี่ฮะเห็นไหมฮะเหมือน YouTube ทั่วไปเลยนะครับ Picture in Picture ได้หมดเลยนะหลังจากนั้นเสร็จลงชื่อก็แตะที่ตัวบัญชีนะครับแล้วก็กดลงชื่อได้ตามปกติทั่วไปกดเพิ่มบัญชีนะฮะถ้าเป็นตัวเครื่อง HUAWEI ก็เลือก HUAWEI นะครับแล้วก็ลงชื่อด้วยบัญชี Gmail ก็จะสามารถเข้าไปติดตามเข้าไปกด Subscribe ถูกใจได้แล้วนะครับอันนี้ก็บอกให้รอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมลองลงชื่อให้ดูเลยนะฮะคลิปนี้ยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะฮะโอเคนะครับนี่ฮะปึ๊บลองดูนะฮะ รอสักครู่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะเราจะไปกดถูกใจกด Subscribe ได้ตามปกติเลยนะครับ อันนี้คือแอปถัดมานะครับ แอปตัว YouTube อีกแอปหนึ่งนะครับที่เป็นตัว basic พื้นฐานที่คนถามหาอยู่ครับ แล้ว Gmail ล่ะ Gmail ใช้ยังไงนะฮะตัวนี้ใช้งานได้ไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนที่ไป Gmail นะด้านบนมันจะมีแถบแจ้งเตือนนะครับนี่ฮะแถบแจ้งเตือนมาก็เป็นตัว Keep Micro G in background นะครับมันแจ้งเตือนตรงนี้น่ารำคาญให้เราเลื่อนอย่างนี้นะ เลื่อนมากดเรื่องฟันเฟืองตั้งค่า กดการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ หลังจากนั้นมันจะมี battery saving warning นะครับ แตะเข้าไปเลย ปิดมันไปเลย มันจะได้ไม่แจ้งเตือนนะฮะ จริงๆ มันก็ไม่มีอะไรแจ้งเตือนว่ามันมีการทำงานพื้นหลังอาจจะเปลืองแบตเตอรี่นะครับ ก็ปิดไปได้เลยจะได้ไม่เกะกะลูกตา อ่ะ ต่อมานะครับก็คือในเรื่องของตัว อีเมลนะครับ บางคนบอกว่าใช้ Gmail เนี่ยปกติเครื่อง Android จะมี Gmail ใช่ไหมครับ จะใช้ในการ ใช้งานต่างๆ ผูกบัญชี Facebook Facebook หรือว่าในส่วนของตัวแอปธนาคารต่างๆ ใช้งานยังไงบนเครื่อง HUAWEI นะครับ Gmail จะไม่สามารถติดตั้งบนเครื่อง HUAWEI ได้ แต่ HUAWEI ก็จะมีแอปพลิเคชันอีเมลอยู่ในตัวเครื่อง ให้เราเปิดแอปอีเมลขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากนั้นด้านล่างเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัว Exchange Gmail Outlook Yahoo เราก็เลือกลงชื่อเข้าใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลย เดี๋ยวผมลงชื่อให้ดูนะฮะ ก็แตะไปที่ Gmail นะครับ กดดำเนินการต่อ รอสักครู่หนึ่ง แล้วก็ลงชื่อได้เลยนะฮะ ผมก็จะลงชื่อสักครู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็กดบันทึกไม่บันทึกก็ได้นะครับ แล้วกดอนุญาตนะฮะ นี่ฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการลงชื่อเข้าใช้งานครับ คุณมีบัญชี Gmail อะไรนะครับ คุณก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานเพิ่มเติมได้ จะมี ห้า บัญชี เจ็ด บัญชี สิบ บัญชี ก็ลงชื่อเข้าใช้งานเพิ่มเติมได้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ มันก็มาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะดูในส่วนของตัวอีเมลต่างๆ ได้แล้ว นี่ฮะ ที่ผมมาซิงค์มา มันก็จะค่อยๆมานะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มในส่วนของตัว Gmail เราก็แตะเครื่องหมายตรงลูกศรตรงนี้นะครับ นี่ลูกศรข้างบนที่ผมเอามือไปแตะนะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดเพิ่มบัญชีนะครับ เราก็ใส่บัญชีเพิ่มเติมได้ครับ บัญชีที่สอง บัญชีที่สาม เพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่ฮะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในส่วนของตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะปรับการแสดงผลก็ได้นะ มันก็จะมีให้เลือกมุมมอง นี่ฮะ มุมมองแบบนี้ก็เป็นมุมมองทั่วไปของอีเมลทั่วไปนะ มุมมองแบบที่เมื่อกี้นี้ก็จะเป็นอีกแบบอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มันจะเหมือนกับข้อความ message ก็ไม่ไม่ชอบก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนมุมมองนี่ก็เป็นมุมมองทั่วไป เหมือนเมลทั่วไปเลยนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับนี่ฮะ Gmail ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวต่อมานะครับ ที่ผมจะแนะนำอีกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวการดาวน์โหลดในส่วนของตัวพวกอ่า Facebook นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวในส่วนของเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ อ่ะ คราวนี้ก่อนที่จะไปพวก Facebook Messenger นะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นตัว Service Google นะครับ บางคนบอกว่า แล้วในส่วนของตัวปกติเนี่ย มันจะมีเบราว์เซอร์ Chrome นะครับ ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับ เราสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ จริงๆ Chrome ก็สามารถติดตั้งบนเครื่อง HUAWEI ได้นะครับ ถ้าเราอยากได้แอปพลิเคชัน Chrome นะครับ เราก็พิมพ์ที่ AppGallery พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับว่า Chrome C H R O M E นะครับ หลังจากนั้นกดรับ แต่อันนี้มันอาจจะกดหลายขั้นตอนหน่อยนะ เพราะว่าเว็บนี้เขาเป็นกดหลายขั้นตอนเรากดดาวน์โหลดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นกดดาวน์โหลดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ แต่คราวนี้นะครับผมจะแนะนำอย่างนี้ครับ อยากจะให้ทุกคนใช้งานในส่วนของตัวเบราว์เซอร์ HUAWEI ก่อนนะครับ เหมือน Apple เนี่ยเขาก็จะมี Safari ใช่ไหมครับ ตัวนี้นะครับก็คล้ายๆกันนะครับเบราว์เซอร์ HUAWEI เนี่ยก็สามารถค้นหาหรือว่าตั้งค่าค้นหาด้วย Google ได้นะครับ แค่เราเข้าเบราว์เซอร์ไปนะครับ แตะที่จุดไข่ปลาสี่จุดมุมบนขวา เลือกการตั้งค่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมติดตั้งโคมก่อนนะฮะ โอเคนะฮะ เลือกในส่วนของตัว อีกทีหนึ่งครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนการค้นหานะครับว่าเป็น Google หรือไม่ หรือว่ามันจะเช็คดูว่ามันใช้ Google Search ในการค้นหาหรือไม่นะครับ เราสามารถเข้าไปที่เบราว์เซอร์ HUAWEI นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับเดี๋ยวอีกทีนึงนะฮะ เดี๋ยวผมออกมาก่อนนะครับเบราว์เซอร์นะครับ แตะที่จุดไข่ปลาสี่จุดมุมบนขวา เลือกการตั้งค่า เลือกเครื่องมือค้นหา เห็นไหมฮะ เครื่องมือค้นหาเขาก็จะมีหลายตัวเลย Google Bing Petal Search นะครับ บางทีมันอาจจะไปอยู่ที่ตัว Bing ของตัว Microsoft นะครับ ค้นหามันก็จะแปลกๆ เราเปลี่ยนเป็น Google ฮะ ข้อมูลต่างๆที่ค้นหาก็จะค้นหา Search Engine โดย Google หมดเลย เช่น ผมต้องการสลากกินแบ่งรัฐบาลพิมพ์ตกไปด้วย เห็นไหมมันก็หาได้ตามปกติทั่วไป เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นตัว Google Search นะครับ แค่หน้าตา ยู ไอ มันไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ตัวเบราว์เซอร์ HUAWEI ก็ได้นะครับ รวมถึงถ้าอยากใช้ตัว Google Chrome ก็สามารถใช้งานได้ ก็ติดตั้งใช้งานได้ตามปกติทั่วไป แต่ที่บอกไปว่ามันจะลงชื่อเขาใช้งานไม่ได้นะครับ นี่ฮะ อ่า อันนี้ก็จบแล้วนะครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน Google อ๋อ อีกตัวหนึ่งนะฮะ บางคนบอกว่าใช้งานเนี่ยอยากใช้ Search Engine อันนี้ อันนี้เป็น Petal Search นะ อยากใช้ Google Search ในการค้นหา แตะที่ช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ ตัวนี้ต้องติดตั้งอีกแอปหนึ่งนะครับ ให้เราพิมพ์ค้นหานะครับ ตัวนี้อาจจะต้อง ใช้ตัวเว็บนอก เดี๋ยวผมลองใช้ AppGallery ก่อนนะครับ AppGallery มีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปว่าตัว Google Search นะครับ S E R C H H E R Google Search นะฮะพิมพ์ผิดด้วยนะครับ มีหรือไม่นะครับตัว Google Search ตัวนี้เขายังไม่ได้หาลิงก์มาให้นะครับเขาถ้าพิมพ์เป็น Google อย่างเดียวมันก็จะมีตัวที่เป็น Quick App มาให้นะครับ เราจะใช้ผ่านตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้เราปักหมุดไปหน้าจอก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้เป็นตัว widget มาอยู่ที่หน้าจอนะครับ อันนี้อาจจะต้องดาวน์โหลดจากข้างนอกหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Search ที่เป็นเขาเรียกว่า ช่อง Search ของ Google นะครับที่มันอยู่แบบนี้ฮะ เข้าไปที่ตัวเบราว์เซอร์นะครับ หลังจากนั้นให้เราพิมพ์ว่า เอ พี เค Combo นะครับ อย่างที่บอกว่าอันนี้ผมจะสอนสำหรับมือใหม่นะ ใครรู้แล้วบางอย่างเนี่ยข้ามไปสัก ห้า วิ สิบ วิ ยี่สิบ วิก็ได้นะครับ พิมพ์ไปว่า เอ พี เค Combo นะครับ หลังจากนั้นกดค้นหานะฮะ แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ดาวน์โหลด เอ พี เค อันนี้นะครับ พิมพ์ไปว่า Google ได้เลยนะครับ Google กดค้นหานะฮะ หลังจากนั้นนะครับกดติดตั้งในส่วนของตัวเครื่องมือ Google ตัวนี้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวมีโฆษณาก็กดปิดไปกดดาวน์โหลดนะครับ นะครับแล้วก็กด ดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งกดดาวน์โหลดนะครับตามนี้นะฮะกดลูกศรตรงนี้แล้วก็เด้งดาวน์โหลดมากดดาวน์โหลดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Search Engine นะครับเราก็สามารถที่จะเอาตัวที่เป็น widget นะครับช่อง Search มาไว้ที่หน้าจอก็ได้นะครับอันนี้ก็จะสะดวกหน่อยแต่ว่าตัว Google Search ตรงนี้นะครับถ้าเราใช้เครื่อง HUAWEI นะครับรุ่นอื่นที่ไม่ใช่ตัว วาย เจ็ดสิบ ไม่ใช่ Nova เก้า เอส อี ไม่ใช่ตัว พี ห้าสิบ Pro พี ห้าสิบ ธรรมดา พี ห้าสิบ Pocket หรือว่า Nova เก้า เนี่ยและเราไม่ได้ติดตั้ง Lighthouse เนี่ยมันอาจจะเด้งนะเราต้องติดตั้งแอปช่วยแอปหนึ่งเป็น MicroG นะครับก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้จริงๆผมเคยทำคลิปแล้วนะในช่องผมนะครับ playlist เกี่ยวกับ HUAWEI เอช เอ็ม เอส ลองเลื่อนๆดูนะครับการติดตั้ง MicroG ผมเคยสอนไปแล้วนะครับอ่ะกดติดตั้งลงไปเลยนะครับแต่ว่าตัว Lighthouse เนี่ยมันก็คือตัวรูปแบบของการทำงาน MicroG ตัวหนึ่งที่มีนักพัฒนาเขาทำเข้ามานะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะฮะเพื่อจะมาร่วมกับตัว ไลน์ นะครับแล้วก็ตัวแอปพลิเคชันต่างๆของ Google บางตัวเนี่ยมันก็จะลิงก์กันทำให้แอปไม่เด้งสามารถใช้งานได้อย่างเช่นแอปตัว Google ตัวนี้นะครับ แอปมันใหญ่นะครับตัวนี้จะติดตั้งช้านิดนึงนะครับ แอปพลิเคชัน Google อีกตัวหนึ่งที่สามารถติดตั้งได้นะครับก็คือเป็น Google Translate หรือว่าตัวแปลภาษานะครับก็สามารถติดตั้งลงบนเครื่อง HUAWEI ได้นะครับจะเห็นได้ว่าโอเคแหละนะครับเครื่อง HUAWEI รุ่นใหม่ๆที่ไม่มี Google Service แต่ว่าหลายตัวก็สามารถติดตั้งได้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Gboard ตัว Browser Chrome นะครับ Google Map นะครับหรือว่าจะเป็นตัว G Google ตัวนี้นะครับรวมถึงในส่วนของตัวที่เป็น แปลภาษานะครับหรือว่า Google Translate ก็สามารถใช้งานได้นะครับรอสักครู่หนึ่งติดตั้งนานมากนะครับอ่ะโอเคเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะไปเพิ่ม widget นะครับมาที่หน้าจอวิธีการเพิ่ม widget เอามือจีบไปที่หน้าจอนะครับแล้วก็กดคำว่า widget หรือ widget นะครับหลังจากนั้นเราหา คำว่า Google นะครับเดี๋ยวผมหา Google ก่อนนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม widget มานี่ฮะ จริงๆ Chrome เขาก็มีนะฮะนี่ฮะแล้วก็เพิ่ม widget มา นี่ครับมาหน้าจอได้แล้วนะครับ อ่าโอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว widget นะครับเราก็สามารถที่จะพิมพ์ค้นหาจากตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเป็นตัว widget ของตัวที่เป็น Google ตัวนั้นเลยนะน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวนี้นะครับไม่ใช่ของ Chrome นะครับเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะ จะเป็นตัว Google ตัวนี้นะฮะตัว Google ตัวนี้คือเป็นเป็น widget ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวค้นหาด้วย Google นะครับนี่ฮะเราก็สามารถเพิ่มมาที่หน้าจอได้ปุ๊บแบบนี้นะฮะตัว Google Search ตัวนี้เวลาหลายๆคนที่ใช้เครื่อง Android ก็จะคุ้นชินกันอยู่ใช่ไหมครับก็สามารถที่จะแตะแล้วก็ค้นหาได้เลยนะฮะก็พิมพ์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 นะครับค้นหาได้เลยนะครับอันนี้ก็อ่ะก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่ก็สามารถติดตั้งลงไปตัวเครื่องได้นะครับบางคนบอกว่าเวลาค้นหาอะไรก็จะแตะแถบตัว Google Search ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้แต่ว่าติดตั้งตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ไปเพิ่มตัว widget เข้ามานะครับก็แบบนี้ก็สามารถทำได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วอีกอันหนึ่งนะครับ Google Translate หรือแปลภาษาก็โหลด AppGallery เช่นกันนะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยว่าตัวแปลภาษาผมลองพิมพ์ภาษาไทยก่อนนะถ้าแปลภาษาไม่ขึ้นก็ใช้ตัว Google Translate นะฮะเจอแล้วฮะ นี่ครับก็เป็นตัวนี้นะจะเป็นตัว Google เนี่ยก็กดรับ หลังจากนั้นเสร็จเขาวิ่งไปหาเว็บไซต์ดาวน์โหลดนะครับก็จะเด้ง pop-up ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็กดติดตั้งนี่ครับอันนี้ก็เป็นตัวแอปพลิเคชันพื้นฐานนะที่อยู่ในเครื่อง Android รุ่นอื่นหรือว่าเป็นของ Google ที่สามารถใช้งานได้นะครับรวมถึงในส่วนตัวการตั้งค่าในส่วนตัวไลน์ให้รับการแจ้งเตือนนะครับตัวบนเครื่อง HUAWEI วาย เจ็ดสิบ นะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับดูคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับคราวนี้ในส่วนของตัวถัดมาแอปพลิเคชันพื้นฐานอื่นๆ นอกจากในส่วนของตัวที่เป็น Google Map YouTube นะครับหรือว่าจะเป็น Chrome หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวแปลภาษานะหรือว่าอีเมลมีอะไรอีกนะฮะ Facebook ใช่ไหมครับ พวก Facebook พวก Messenger ก็ AppGallery ได้เลยนะครับ พิมพ์ไปเลยว่า Facebook นะครับ Facebook นี่ฮะก็กดรับได้เลยนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะวิ่งไปหน้าเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้ฮะมันไม่มีแอปโดยตรงเพราะว่าแอปในส่วนตัว Facebook Instagram Twitter มันเป็นแอปฝั่งอเมริกา เขาไม่สามารถทำให้โหลดได้ตามปกติเหมือนกับในส่วนของตัว Store อื่นๆนะครับ แต่ว่าการใช้งานได้ตามปกติทั่วไปเลยนะครับ เพราะว่าจีนกับอเมริกาเขามีปัญหากันอยู่ หรือว่า HUAWEI อเมริกาเขามีปัญหากันอยู่นั่นเองนะครับ เนี่ยก็กดติดตั้งใช้งานได้ตามปกติทั่วไปนะฮะ คราวนี้อีกอันนึงอะไรอะฮะอ่า Messenger นะครับ Messenger ได้ไหมนะฮะ นี่ครับ Messenger ก็ได้ปกติทั่วไปนะครับ ก็กดรับได้เลยนะครับ ก็ดาวน์โหลดเหมือนกันเลยนะฮะ ก็วิ่งไปหาหน้าเว็บ เอ พี เค กดดาวน์โหลด แล้วก็เด้งเข้ามาติดตั้งให้เราเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็น Instagram นะครับ Instagram ก็สามารถกดค้นหาแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ เดี๋ยวติดตั้งแอปนี้เสร็จเดี๋ยวผมลองกดค้นหาให้ดูนะฮะ หรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะแล้วบางทีอยากจะแอปอะไรติดตั้งไม่ได้ หรือว่ามีคำถามอะไรสามารถสอบถามผมได้นะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลมาให้นั่นเองนะครับมันก็ต้องบอกกันตามตรงแหละฮะเครื่อง HUAWEI มันก็จะมีแอปพลิเคชันบางแอปที่จำเป็นจริงๆ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นแอปพื้นฐานสำหรับเครื่องตัวนี้ราคาไม่แพงมากซื้อให้ลูกซื้อให้ผู้ปกครองใช้ ผมว่ามันก็โอเคนะครับเพราะดาวน์โหลดแอปทีเดียวมันก็อยู่บนตัวเครื่องเลย ถ้าเราไม่รีเซ็ตเครื่องไม่ล้างเครื่องก็ไม่ดาวน์โหลดบ่อยๆ หรือว่าจริงๆไปหน้าร้านเนี่ยน้องๆที่เป็นพนักงานขายเขาก็จะดาวน์โหลดติดตั้งให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็บอกเขาได้เลยนะครับอ่ะโอเค อีกอันหนึ่งครับ Instagram ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองค้นหาดูนะฮะ นี่ฮะ Instagram ก็ได้ติดตั้งได้ตามปกติทั่วไปเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Twitter นะ Twitter เลย นี่ฮะ เหมือนกันนะครับ Twitter ก็ติดตั้งได้ตามปกติทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันพื้นฐานที่หลายๆคนนิยมใช้กันนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดใช้งานได้บนเครื่อง HUAWEI ที่เป็นตัว เอช เอช Phone นะครับ ก็เพียงค้นหาจาก AppGallery นะครับ อะไรที่ AppGallery เขามีเขาก็จะหาให้เลย แต่อะไรไม่มีมันจะมีผลลัพธ์ที่เขียนว่าจาก P เท่า Search ถ้าเมื่อกี้ถ้าเพื่อนสมาชิกได้สังเกตกันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ถ้าเราพิมพ์ตัวนี้ไปนะครับ รอให้เขาติดตั้งก่อนนะฮะเขายังติดตั้งไม่เสร็จนะครับ โอเคนะครับ Twitter อีกอันหนึ่งฮะติดตั้งเลยอ่ะโอเคนะครับไปที่ AppGallery อ๋อมันยังติดตั้งไม่เสร็จมันยังไม่ให้เราเปิดนะ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะที่บอกไปนะครับเห็นไหมฮะว่าเจ้าตัว AppGallery เนี่ยเขาก็จะมีตัว Search Engine ตัวหนึ่งชื่อว่า Petal Search เจ้า Petal Search ตัวเนี้ยมันก็จะไปหาผลลัพธ์แอปพลิเคชันที่มันไม่มีให้ดาวน์โหลดปกติ หรือว่ายังไม่มีคนทำลง AppGallery ให้เราด้วยนะครับเห็นไหมครับอย่าง Twitter เนี่ยก็เป็นผลลัพธ์จาก Petal Search เราก็ไม่ต้องไปค้นหาจากตัวเบราว์เซอร์ค้นหาว่า Twitter เอ พี เค เอ พี เค ให้ยุ่งยากครับตัวเนี้ยเราพิมพ์ค้นหาไปเขาก็จะไปเอาลิงก์มาฝังไว้ในตัว AppGallery เลยก็เพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็อัปดงอัปเดตก็สามารถอัปเดตได้ตามปกติทั่วไปเลยนะถ้าแอปไหนมีอัปเดตก็เข้ามาที่ตัวฉันนะครับแล้วก็มาที่ในส่วนของตัวการอัปเดตนะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนที่หน้านี้นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะอัปเดตในการอัปเดตตรงนี้นะครับมันก็จะมีถ้ามีแอปไหนให้อัปเดตนะครับหรือว่าแอปพลิเคชันอย่าง Twitter มีอัปเดตเนี่ยมันก็จะมีลิงก์ใหม่มาใช่ไหมครับเขาก็จะกดตรงอัปเดตไปมันก็จะไปดาวน์โหลดลิงก์ใหม่แล้วก็ติดตั้งทับไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัววิธีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันพื้นฐานนะครับบนเครื่องHUAWEIที่เป็นในส่วนของตัว วาย เจ็ดสิบ หรือว่าเป็น เอช เอส Phone เครื่องที่ไม่มี AppGallery ก็จะเห็นได้ว่าแอปพื้นฐานทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว YouTube หรือว่าจะเป็น Chrome หรือว่า Google Map นะครับหรือว่าจะเป็นตัว Gmail ก็สามารถที่ใช้งานได้ตามปกติทั่วไปเลยอย่าง YouTube เนี่ยดีด้วยไม่มีโฆษณาคั่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นานมากๆเลยนะฮะก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์หรือว่าอยากจะถามอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยเดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ